มาแล้วครับขบวนธรรมดาที่255นะครับต้นทาง ธนบุรีนะครับปลายทางหลังสวนนะครับ วันนี้ล่าช้า81นาทีเลยนะครับสำหรับขบวน ธรรมดาที่255นะครับวันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ นี่นะครับ Alsthom 4108ครับ ที่ช่างเครื่องนะครับโบกมือให้เลยนะครับ Alsthom 4108ทำขบวน ธรรมดาที่255นะครับวันนี้ล่าช้า81นาทีเลยทีเดียว นะครับกำลังลอดสะพานเกือกม้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับด้านหน้านะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ